สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Garena Free Fire Max กันอีกแล้ว วันนี้ก็มีโหมดใหม่ หรือโหมดเก่านั่นแหละกลับมาให้เล่นกันอีกแล้วค่ะ ชื่อว่าโหมดแรมเพจ ศึกแห่งเทพอสูร ก็โหมดนี้เคยเปิดให้เล่นแล้วเนาะ ไปค่ะ ไปเลยกันเลยนี่ โหมดนี้นะ เคยเปิดให้เล่นแล้วนะคะ เข้ามาเล่นกันนะ ฝากกันไลค์กันแชร์กัน subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ใครที่อยากเล่นด้วยกันนะ คอมเมนต์ UID มานะคะ มาเยอะ นี่ทุกคนเห็นข้างล่างไหม ข้างล่างตรง ข้างล่างอะ ตรงขีดหลอดเลือดอะ นี่มันจะมีเป็นขีดขีดขีดนะ เห็นไหมตรงขีดหลอดเลือดนะ เดี๋ยวจะอธิบายโหมดนี้ให้ฟัง แต่ก่อนอื่น ลองแป๊บ เดี๋ยวเราไปลง หอก็ได้ หอนาฬิกา ไม่ได้เอานกมา ลงช้ากับใครเลย นำมา41นะคะ ได้กล่องยา ได้หน้ากากได้ซองโป๊ก แล้วก็ได้ AC80 แล้วก็ได้ M60 ของแต่ง โอเคค่ะ นี่เห็นไหม เวลาเราวิ่งมันจะมีขีดตรงนี้เพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะ ปืนใหม่ไม่เอา เป็นปืนเอาไว้ฮิวเนาะ เอาไปฟาร์มไปก่อนค่ะ เขายิงกันไปแล้วตุ้มตุ้มตุ้มตาม ตับตับตุ้มตุ้ม มาถึงก็ร่วงเลย ใครไม่ดูหลังก็จะตายอย่างงี้ <laughs> ไม่ได้มองหลังเลย โอ้ย ยังไม่ถึงนาทีเลยตายแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไปค่ะ เอาปังไม่เอาพัง ต้องเอาปังปัง ไม่เอาพังพัง เราเพลลง พีก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราลงพี โดดไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็พุ่งไปเลย นี่เราลงบ้านนี้ เราจองบ้านนี้ค่ะ โอเคถึงหรือเปล่า ปืนหายไปไหน ปืน โอเคค่ะ ได้ Kingfisher ไปดูข้างล่างสิ ใช่ โอเคค่ะ แล้วก็ได้ M14 ของแต่ง นี่เห็นไหมคะทุกคนเวลาวิ่ง ขีดข้างล่างก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราจะเต็มแล้ว3 2 1นี่ค่ะ ก็กด นี่เราก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาได้รับเข็มชุบชีวิต เพิ่มความจุของกระเป๋า เพิ่มความเสียหาย อาวุธประเภท sniper หนูเรียกเป็น ความจุกระเป๋าแล้วกันนะ เก็บของได้เยอะขึ้น ก็จะเป็นพลังของเต่านะเมื่อกี้ที่หนูเรียก สีเขียวคือเต่า แดงคือฟินิกซ์ ก็เป็นแรมเพจสีสัตว์เทพนะ กำลังพูดอยู่ กำลังอธิบาย เจาะ5 4 3 2 1ช้าสิ ช้าสิครับโอเคค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวไปหาที่สองก่อน นี่รอบนี้รับเกาะหมวกเลเวล3แบบสุ่มเพิ่มขีดจำกัด HP สร้างความเสียหายต่อ ice wall แรงขึ้นหนูเลือกเป็นเพิ่มขีดจำกัด HP นะ นี่เห็นไหม จาก HP 200กลายเป็น250เนาะซ้ำแป๊บ เหนื่อย นี่เราก็เลือก เพิ่มขีดจำกัดของ HP อย่างมาก นี่หนูเลือกแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น เพิ่มอัตราการยิงหัวไม่เอาความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น เป็น The Flash The Flash ยิงเหรอโอเคค่ะ รอบนี้ได้มาแล้วรู้ตำแหน่งวงถัดไป เพิ่มจำนวน ice wall ที่ถือได้เพิ่มความทนทานของเกาะโอเคเพิ่มความทนทานของเกาะ โอเคค่ะได้เป่า3เก็บหน้ากากเดี๋ยวเราเลโซนก่อนค่ะ โอเค นี่ทุกคน ลด ระยะเวลา cooldown skill กดใช้เพิ่มความเร็วในการใช้พยาบาล เพิ่มความเสียหาย อาวุธประชิด ฮิวเร็วขึ้นแล้วกันค่ะ ดี ฮิวไว โอ้โห หนูเป็น The Flash ทุกคน วิ่ง วิ่ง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  The Flash มาแล้วจ้า หาคนจ้าตอนนี้ได้มา2 kill มาแล้ว นี่หนูจะบอกนะ สีเขียวคือพลังของเต่านะคะ สีฟ้าคือพลังของมังกรมั้ง สีม่วงคือของเสือ แล้วก็สีแดงคือของนกฟินิกซ์นะคะ สีสัตว์เทพเนาะ โอเคค่ะ โดนมาแล้วอ่ะ เอาเคีย นี่ค่ะเดี๋ยวจะฮิวให้ดูนะ1 วิเสร็จ โอเคค่ะไม่มีคนเลย เอ้ยเจอ ละหยิบปืน หลบแป๊บ ต้อง หนีไปไหนแล้วอ่ะ เจ๊ ตั้งไอวอลเหรอ ไม่มีระเบิดอ่ะเอาระเบิดแฟลชไปกินก่อน เอา เดี๋ยว หนีกันอย่างนี้เลยเหรอ อย่าหนีสิ โอ้โหหนีกันอย่างนี้เลยไม่เป็นไรค่ะ เรามี hoverboard โอ้โหเกือบตายอยู่แล้วนะ เฮ้ยรอดได้ไง อุ้ยเรียกเพื่อนมาเหรอ อ่ะ โหโหมันมาเป็นพวกเลย มาเป็นแก๊งค่ะ ลากหัว โอเคตั้งก่อน โอ้ยเกือบตายเอ้ยอ่ะ ขอโทษครับ แป๊บนึงค่ะ โอ้โห เดี๋ยวขับรถหนีไปไหน โอ้ยโดนลุม ช่วยด้วย ไปแล้วจ้า แล้วใครวิ่งน่ะ ช้าเลยค่ะเจ็บหนัก เจ็บขนาดนี้ เล่นสไนด์หรอ ซ้ำด่วน โอ้ย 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 เดี๋ยวหลัง ไอวอลไม่มีแล้วอ่ะ ช้าเลยนะ สายช้าเหรอ ช้าเหรออุ้ยลูกซอง ไปแล้ว อ้าวฮือ ไม่รอด โดนลูกซอง <laughs> ได้มา3 kill damage 1,000เนาะ damage 1,400โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้NONON FAMILY ด้วยนะคะแล้วใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะคอมเมนต์ UID มานะบ๊ายบาย